เฮ้ย เกลือมานานมากใช่ กูเกลือกับเกมนี้มานานมากก็หวังว่าในคลิปนี้จะล้างเกลือผมได้นะครับผมอ่ะไป multi แรกเลยดีกว่าลุย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โคโนซุบะครับ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอโอ้โห ถามจริง มึงยังจะเกลือให้กูอยู่อีกเหรอ มึงก็รู้ว่ากูเกลือกับเกมมึงมานานมาก4ดาวหน้าตู้นี่คือแม่งแทบไม่ออกให้กูเลยนะเว้ยสักตัว ก็ยังจะเกลืออยู่มันยังค่ำนะครับเกมนี้ให้มันได้อย่างนี้สิวะโคโนซุบะอ่ะ multi ที่2นะครับ ตามนั้นโอ้ย ไม่มีดวง ดวงกูไม่มีเลยไม่มีดวงเลย โอ้โหแม่งเอ้ย เรียบร้อยนะครับเกลือเรียบร้อยแล้ว
この芝。
อะไรวะอุตส่าห์เปิดดีตัวสีดาวการันตีได้เวอร์เนียตัวใหม่แต่ทำไมแคลิสไม่ออกโอ้ย มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดนะครับ ไป ต้องใส่ให้หมดแล้วจังหวะเนี้ย ขอให้ได้ได้คือจบนะครับ มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยเดี๋ยวหันกล้องลงมาหน่อยแล้วกันรู้สึกเหมือนกล้องสูงไป ชื่ออ่ะ ก็ไม่มี แสงสีทองก็ไม่โผล่นะตามนั้นนะครับ ดีเกะยังจะเกลือให้กูอีกเหรอ ขอหน่อย บทที่2นะครับผมกับไอซ์นะครับ ไป อุ๊ย loading นาน loading นานอย่างนี้หมายความว่าอะไร ทอง ทอง โอเค ขอ spark ใส่ปุ๊บแสงสีทองโผล่ ไม่มี ตามนั้นนะครับโอ้ย เกลือจบ มอติแรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ไป
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้ย โอ้โห นี่กูต้องมานั่งเห็นภาพเกลือๆวนๆซ้ำๆไอเกมเวนนี่อีกกี่รอบเนี่ยถึงจะพอใจกูถามจริง โอ้โห
槍の毒。
กู for real นี่กูต้องมานั่งเห็นมึงเกลือให้กูกี่รอบถึงจะพอใจฮะเกม คือ why
ライバルに
but why my man that's not cool โอ้โห ให้กูเกลือขนาดนี้ได้ยังไงเกม โอ้ หลายเดือนที่ผ่านมานี่คือไม่ได้เลยนะดูว่าไม่ได้เลยเอ้าหมดดีสองนะครับผมหมดสุดท้ายด้วยในคลิปนี้ หมดก๊อกจะเล่นนะเนี่ยไม่มีอะไรนะเนี่ย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอเค ดัน that it นะครับ ไม่มีอะไรเลยโอ้ย เซ็ง โอ้ย
お買い上げありがとうございます。
ถ้าตู้ collab มานะกูขอร้องมึงอย่าเป็นอย่างนี้นะจริงๆ
またいらしてくださいね。
อีกไม่นานตู้ collab ของเทพเงาก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมดังนั้น ขอบอกย้ำเตือนอีกทีหนึ่งว่ามึงห้ามเป็นอย่างนี้ได้ไหมกูเกลือมานานมาก เกลือนานมากเกลือไปแล้วโอ้โหแม่งสี่ดาวน้ำไม่
このスマ
ดูซิว่าจะออกให้ผมหรือเปล่านะครับในคลิปนี้แต่หมดตีแรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ลุย นี่เกียร์เขาที่เราเกลือไปนะครับหวังว่าคราวนี้เราจะไม่เกลือนะครับผม โอ้โห โอ้เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย look at that look at that เฮ้ย
武装点検。
มันมีเบรกเอาเฮ้ย
ご命令。
นี่เกะกูกระตุกนี่เกะกูค้างๆอะไรวะเนี่ยแม่งกระตุกกระตุก
ご命令。
เทล่าเตตราเตตราใช่ไหมเตต้า โอ้ยลูบิล่านะครับเชีย รุนแรงอีกแล้วเหรอ โอเค ไปกันต่อที่วันที่2ดีกว่านะครับผมนี่กูหลุดเลทอีกแล้วเหรอถามจริงไม่ก็นะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าคลิปที่แล้วเพราะคลิปที่แล้วผมไม่ได้เลยนะ เอาอีกแล้ว นั่น เรียบร้อยเกลือครับสมมติ อุตส่าห์ฟาร์มเพชรมาเพื่อเปิดไม้หวังว่ามันจะไม่ขาดทุนนะครับผมไป multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ลุย ขอให้ได้ท็อปโป17 18ไม่ก็เคลสักตัวหนึ่งนะครับผมใน3ตัวนี้นะ ทำไมไม่เปลี่ยนชาวสูตรเป็นทรังวะกูถามจริง ไม่น่ามีอะไรหรอก ทรงละแม่งเอ้ย เสีย3ก็แค่เสีย3ไม่น่ามีอะไร โอ้โห กูจะฟาร์มเพชรมาทำไมถ้ากูรู้ว่ากูจะเกลือ โกสอง กูจะฟาร์มเพชรมาทำไมกูจะฟาร์มเพชรมาเพื่ออะไรฟาร์มเพชรเพื่อมาเกลือทำไม กูไม่เข้าใจ multi 2หวังว่าจะดีกว่านี้นะครับโอ้โห กูเอาซะกูท้อเลย ไม่มี combination นะ อีกแล้วคาเมคาเมฮ่าธรรมดา กูหวังอะไรได้บ้างวะเนี่ย มันเกลืออะไรอีกแล้วดิ ฉับบ้า โอ้เครียด กูเกลืออีกแล้วเหรอ เกม สงสัยอินติ้งผมดวงดีไปแล้วไงอินติ้งคือดวงโคตรดีเลยนะเว้ยแล้วผมก็ไปเปิดเขาอีกตะโมติหนึ่งหลังไมค์นะครับผมก็แม่งก็ไม่ได้อะไรเพิ่มแต่นั่นท็อปโปเนี่ยมันจะดีไหมมันจะได้กว่าดีมันจะได้ดีกว่านี้ไหมท็อปโปจริงๆสักนิดนึง ท็อปโป จะดีกว่านี้ได้ไหมอะ มีฟิวชั่นเปล่าวะ มึงฟิวเอาเปล่ามึงฟิวเอาเปล่า ไม่เอาฟิวโอเค โอเคมา หน้าตู้นะครับผมมาลุ้นกัน11 10 10อะไรเป็นพัน17 18ก็ได้ ท็อปโปก็ยิ่งดีเคลก็ได้นะครับผม ดูซิว่าใครนะฮะ ขอเลยท็อปโปนะครับผมจริงๆเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมี quest ให้เล่น US 11เข้ามาก็ได้นะครับผมก็มีเขาไว้ก่อนก็กันเหนียวเนาะ ท็อปโป ขอนะจริงๆโอ้โหแล้วลึกด้วยไงแล้วลึกตัวสุดท้ายปะเนี่ย โอ้ กูมีมึงแล้ววันนี้กูมีมึงแล้วครั้งอ่ะโอ้ยกูมีมึงแล้ว กูมีมึงแล้วเพื่อนโอ้เรียบร้อยแล้วครับผมเกลือไปตามระเบียบ มา multi แรกกันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชม Let's go เซอร์แม็กขอร้องออกให้เลยจะดีมาก โอ้โหทั้งยำชาทั้งยำชา Give it to me now เฉยเลย เอามาดิ มาเวจิโตะโอ้โห อยู่ๆก็มี Give it to me now นะครับผม โอ้ยอะไรวะเนี่ยแอนิเมชันมันก็สุดเกลือ แอนิเมชันสุดเกลือแต่กูได้ Give it to me โอเค ลุ้นกันนะครับ ได้ไข่วะเนี่ยแม่งเลย โอ้โห เซอร์แม็กโผล่เลยได้ไหมเนี่ย เซอร์แม็ก อยู่ไหนวะเนี่ยขอร้อง โอ้โหตัวสุดท้ายเนี่ยไม่เอ้ยเปิดมาวันติดแรกกูก็ต้องมานั่งลุ้นนะเพราะมันได้แอนิเมชันเนี่ย ซุปเปอร์17ซุปเปอร์17โอ้โห ไม่ได้ใช้แล้วอะเอาไปเปิดเส้นทางเพิ่มได้นะครับคือตัวเขามันก็เก่าแล้วแหละเก่าเก่าในระดับหนึ่งเลยอะคือเก่ากี่ปีแล้วไม่รู้ว่าตัวเนี้ยคือจำไม่ได้นะว่านานแล้วอะคือตัวนี้มันนานมากแล้วนะครับโอ้ยซุปเปอร์17ไม่ใช่ตัวแม็กไม่ใช่มาเต็กโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห multi แรกไปก็คอนเทนต์ซะแล้วนะครับ multi 2หวังว่าจะดีกว่านี้นะครับผม มา ขอร้องเซลแม็กแม่งซุปเปอร์17มางงเลย ขอร้องนะ อะไรวะเนี่ย ยำชาพิกโกโล18เทคลุงเปลี่ยนร่างมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โหเสียสองอีกเอาเข้าไปหนักเนี่ย อาการหนักโอ้โห อาการหนักมาก ไม่มีอะไรเลยโอ้โหแม่งไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอ่ะ โอ้โห โกหน้าตู้จำได้เมื่อกี้เห็นนำบานอยู่หน้าตู้แม่งเอ้ย โกก๊อต
Hello.
โอ้ สามเกลอ สามเกลอจีทีโอ้ my god อะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่ตัวละครที่ผมต้องการ ขอดีกว่านี้ได้ไหม โอ้โหแม่งเอ้ยเกลือจังวะ โซแม็กดี้ ไม่มีอะไรเลย โอ้โหไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย18ยำชาทั้งแล้วก็วิส ไม่มีอะไรเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห16หน้าตู้กูเห็นอยู่มาเมื่อกี้ อะไรอ่ะ ทำไมกูเปิดแต่ตัวละครอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห กูท้อแล้วเนี่ยแม่งเลย ฟูแบ็ก ตัวไม่ไหวแล้วเครียดทำไมอะไรวะเนี่ย มา มัลติแรกกับตู้ collab นะครับ ไป ขอร้องล่ะมึงเอาทอยกูเหอะจริงๆเฮียแม่งอย่าหลุดอย่าเลยด้วยถ้าได้ทองอ่ะอย่าหลุดนะขอร้อง กูทำใจก่อนไม่ได้ไอ้เหี้ยกูทำใจก่อนไม่ได้โอ้ย มือไม่ไหว เหี้ยโอ้ไม่มีแรงกดเลยวะ ไม่มีแรงกดกาชาเลยเหี้ย โอ้ยโอเคทองนะได้ปวดละ โอเค มา 2% กูขอ จริงกูขอละเหลือ 2% ไม่ต้องออกให้กูนะเว้ยจริงๆ 2% 2% มึงต้องมาแล้ว ขอร้อง 2% ขอร้องละต้องเชื่อมันใน 2% ขอร้องนะแอดนอร์มอลขึ้นมาทีรู้เรื่องเลยจะปวดละจริงๆนะ กูขอ
よろしくお願いいたします。
โอ้โหไม่ไหวไม่มีแรงกดไม่มีแรงกดแล้วเนี่ยโอ้ยเฮ้ยแม่งมือกูสั่นหมดแล้ว
ご命令ください。
โอ้โห ไม่มีแรงแล้วเนี่ย โอ้ขอเหอะจริงๆนะ แอด normal จบเลย
ソルジャーファルコン、命令を待っている。
มายัง ขอเฮีย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวจริงกูไม่ไหว โอ้ โอเค ขอนะ ออกเลยจบเลยนะ มา เอ๊ะ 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 โอ้ย
No!
เย้
God, please, no! No!
กลัวแล้วโอ้
No! No!
ยเวน
私があなたの横にいる。
พิวกิมก็ได้แต่แบบกูอยากได้ collab ไว้ ตัวพิวกิมมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยโอ้โหไม่เก่งกูจะแดกกูเครียด เอา มาถึงที่สองนะครับ ไป โหละจริงๆแอดนอร์มอลมึงจะหลุดเดทและออกทองออกด้วยได้โปรด 2% กูเชื่อว่ามึงทำได้จริงๆ โอ้ยไม่มีแรงเลยแม่งเอ้ยใจกูเสียแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ เวน โอ้ย
よろしくお願い。
ไม่ไหว มัลติสุดท้ายในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม สุดท้ายแล้ว ขอนะได้โปรดละอาซึกะ please ขอร้อง give it to me now ได้โปรดละ <sighs> ทองนะมึง ว้า no แม่ง ไม่มีเฟกด้วยโอ้โห yeah ไอ้ยาเกลือสุดๆเลยอ่ะ ผมแลกของยังวะเนี่ยผมแลกตั๋วกาชาอีเวนต์ไปยังวะผมน่าจะแลกไปแล้วป่ะ เช็คเพื่อความชัวร์เลยโอ้ยเยอะอยากได้ my god ทำไมกูต้องหลุดเลยเนี่ย ทำไมกูต้องมาหลุดเลท ไอเวนเอ้ย
行くっす。
โอเคยังไม่ได้โอเคดูเหมือนยังไม่ได้แลกนะ โอเคได้ multi หนึ่งพอดีด้วยนะครับผม โอเคอันนี้น่าจะ multi สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วอันนี้น่าจะของแท้แล้วนะครับผม multi สุดท้ายแล้ว โอเคโชคดีที่ยังไม่ได้แลกนึกว่าแลกไปหมดแล้วนะครับตอนแรก เฮ้ยกูเครียดมาก เครียดมากเครียดมากไม่เคยเปิดกระชาได้เครียดขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้โหเหี้ยไม่เครียดมากตอนนี้ เอาล่ะครับท่านผู้ชม อันนี้สุดท้ายของแท้นะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แล้วผมต้องเก็บเพชรไว้เปิดตู้หน้าด้วย ที่มันจะเข้ามา และมันเป็นตัว collab เหมือนกันนะครับ เกม ถ้าได้ยินเสียงผมอยู่แล้วก็ออกให้หน่อย ได้โปรดละแอดนอร์มอลมาจบเลยนะครับ ขอร้อง กูขอละจริงๆ 2% กูเชื่อว่ามึงทำได้ไหมเพื่อน จริงๆ ว้า ทำไมวะเนี่ย กูทำอะไร กูทำอะไรผิดเกม กูทำอะไรผิด ทำไมมึงให้เกลือกู ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย กูทำอะไรผิดเกม กูทำอะไรผิด ทำไม multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม Let's go ขอร้องบอลลี่ ออกเลยได้ไหม อยากได้ไว้ อุ้ยมีเพลงด้วยเหรอ เวจิต้า ฟิวเอาเปล่า มาโอวาริดาด้วยนะ ฟิวบูบลูโอ้ย มา multi แรก LR แตกแล้ว แต่บอลลี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องลุ้นกันนะครับจังหวะนี้ บอลลี่ บอลลี่นะ my friend โกฮังแขนขาดแขนข้างเดียวก็ได้จริงๆโกฮังก็ได้หรือบอลลี่ก็ได้ตอนเนี้ยผมต้องการทั้งคู่เลย คือโกฮังหรือบอลลี่ก็ได้นะตอนนี้เนี่ยณจุดนี้ผมขอใครก็ได้ต่อตัวละครตัวเนี้ย แต่ถ้าหรือก็ fake ปกติมึง fake เนี่ยไอ้ยักษ์คอนเนี่ย โอ้โหแล้วแม่งตัวกับสุดท้ายการันตีอยู่เนี่ยโอ้ my god ว้า บอลลี่ชิไลเลโมนะครับกลายเป็นเขาซะอย่างนั้นแทนไม่เป็นไรนะครับผมก็เก่งแหละเพราะว่า ECA มาแล้วเก่งมาก โอ้โหและทั้งกับกิรูก็มาโอ้มาทำไมวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรผมจะทั้งผมได้นะครับผม multi แรกไป ก็ได้ตัวละครหน้าตู้แหละแต่แบบ ไม่ใช่ตัวละครที่ผมต้องการก็เป็นบอลลี่ก็จริงแต่ไม่ใช่บอลลี่ที่ผมต้องการนะดีผมต้องการบอลลี่โอซาคุไม่ใช่บอลลี่แบบ new gen นะครับผมอ่ะ multi ที่2กันเลยดีกว่านะผมท่านผู้ชม ไป บอลลี่ขอร้องออกหน่อย บิวชาวสูตรทั้ง17ไม่มีอะไรเลย โอ้โหกระจกแตกกี่ที2ทีหรือเปล่า2ทีมีลุ้นนะขอบอกขอย้ำอีกทีหนึ่ง2ทีมีลุ้น2ทีหรือเปล่า2ที อันยาทีเดียวอีกแล้วไอวีเลย แม่งกระจกแตกมึงแม่งกระจกแตกทีเดียวทำไมวะมึงควรจะ2ทีสิเฮ้ย โอ้โห โอ้ยฟอสเหรอมียังวะเนี่ย มียังวะเนี่ยตัวเนี้ยทำไมผมคุ้นว่าผมไม่มีเขาวะเดี๋ยวก่อน ทำไมกูคุ้นว่ากูไม่มีเอามีแล้วเหรอแต่ไม่ค่อยคุ้นเลยก็น่าจะเปิดไม่ค่อยได้นะครับผมตัวนี้โอ้โหไม่เอ้ย บอดี้จะออกหรือเปล่าเนี่ยขอร้องนะออกให้หน่อยเถอะจริงๆได้โปรดละบอลี่ อย่าเล่นตัวขอร้องออกให้หน่อย ได้โปรดละจริงๆ ทั้ง โกเทนกูไปไหน โกเทนหายไปไหนทำไมมาแต่ทางอ่ะ กระจกแตกกี่ที สองทีหรือเปล่าไม่ใช่แค่ทีเดียวแล้วจบเลยนะเว้ย สองทีได้เปล่า โอ้ย โอ้เธอเลสหน้าตู้กูเห็นมันผ่านอยู่มีนะมึงมีนะหน้าตู้เธอเลสเนี่ยโอ้โห และโอ้ย บอลลี่กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยตู้แม่ง รอบปีนะครับผมมาถึง multi สุดท้ายแล้วโคตรเร็วเลยเรามาถึงกัน multi สุดท้ายแล้วเหรอบ้าบอที่สุดนะครับ หวังว่าบอลี่จะออกให้ผมนะครับผม multi สุดท้ายแล้วนะบอลี่ได้โปรดออกกันหน่อยจริงๆขอร้องละ โอ้โห17พี่โก โอ้โหเอาเข้าไป โอ้โหจบการชีวิต โอ้บอดี้เด็กเอาบอดี้โตอะไรอะอ้าวแค่เนี้ย ถามจริง มีแค่เนี้ยโอ้โห แม่งเอ้ย กูลุ้นอะไรได้บ้างเนี่ย โกก็อต วจิตอ้าวแม่ง กูเกลือ งั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมท่านผู้ชมเราไปเลยกันเลยดีกว่านะครับผมกับที่ multi แรกนะครับ Let's go ขอร้องโกคูครั้งโกฮังได้โปรละมา โกฮังยำชาบิลัสบู ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคาเมคาเมห้าธรรมดาเลยนะเนี่ย nothing at all <laughs> ไม่มีอะไรเลย Golden Freezer โอ้โห ตัว เซลล์โอ้โห ตู้อะไรเนี่ยนี่มึงตู้โมบายจริงๆหรือเปล่ากูถามก่อนตู้โมบายมึงควรดีกว่านี้ดิเฮ้ยมันคือเฉลิมฉลองนะเว้ยแล้วทำไมกูเกลือวะเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหล เอ้า multi ที่2นะครับผมมันต้องดีกว่านี้สิว่าเกมมึงต้องดีกว่านี้มึงจะเกลืออย่างนี้ไม่ได้ โกฮังคุริลินจำชาปิโกโลไม่มีอะไรเลย กระจกแตกกี่ทีอะ2หรือเปล่า2ทีมีลุ้นนะแต่ปกติไม่ให้ทีเดียวกูตลอดเนี่ยอันเนี้ย1บายกาย นั่นไงแม่งกระจกแตกทีเดียวอีกแล้วโอ้โห เกม เป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมเฉลิมฉลองโววายครั้งนี้กูเกลือวะเนี่ยซุปเปอร์ไซยาโกเทงอันนี้มี ECA นะครับก็เก่งขึ้นนะครับผมหลังจากได้ ECA มา อะไรวะเนี่ยเกมทำไมกูเกลือบอลลี่กูก็เกลือโกคูทั้งโกฮังกูก็เกลืออีกเหรอถามจริง ฮัลโหล บ้าปะเนี่ยเกม มึงจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอ โกฮังเวจิต้ายำชาโกเทน เฮ้ยไม่มีเลยกระจกแตกมีไหม2ทีหรือเปล่า2ทีเปล่าเพื่อน thank you ดราก้อนบอล เฮ้ย ลุ้นทีเดียวอีกแล้ว โอ้โห กูลุ้นเลยได้บ้างอะเวจิต้าตีแอนดรอยนะตัวเมื่อกี้ <sighs> โอ้โหโบตามาเกตะ แต่ละตัว แม่งแต่ละตัวจริงแต่ละตัวพวกมึง โอ้โหเฉลิมฉลองโววายกูถามจริงนะว่ากูเกลือใช่ไหม แม่งเอ้ยทำไมกูต้องมาเกลือด้วยเนี่ย ถามจริง ยำฉาเวจิต้าฟิลวะเปล่าวะ ไม่ฟิลฟิลโอเคมา เวจิโตะมาลุ้นกันนะครับ แม่งเอ้ยปกติฟรีจะได้ป่ะเนี่ย โอ้โหโอกาสสุดท้ายแม่งมาโอเคอย่างน้อยก็มีโอกาสสุดท้ายแล้ววะฟิลไหนก็ฟิลมาแล้ว8 ปี 8 ปี โอ้ย8 ปี ปีสิเฮ้ยไม่เอาดิ <sighs> โอ้โหกูเทรน กูได้8 ปี ถามจริงได้แค่เนี้ย โอเคมา multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม Let's go กูจะเฮลหรือกูจะกลับบ้านแบบกลับได้ของกลับบ้านดูดิ โอ้
ようこそ冒険者ギルドへ。
เรียบร้อยโอ้ยล้างไม่ดีอีกแล้ว มันเปิดมา multi แรกมันแห้งขนาดนี้เลยโอ้โห ล้างไม่ดีอีกแล้วชีดแม่งเหมือน part ที่แล้วเลย กูเปิดมาแม่งไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยโอ้โห ชิบหายละ ผมได้กลิ่นตุๆกลิ่นแห่งความเกลือมันมาแต่ไกลเลยเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย
この芝。
มันลอยมาแต่ไกลเลยกลิ่นของความเกลือเนี่ยฮัลโหล rate ตู้นี้เท่าไหร่นะ 6% ใช่ไหม 6% ใช่ไหมโบร ใช่ปะ 6% มันเยอะอยู่แหละ 6% มันเยอะมันเยอะกูขอร้องนะออกให้กูสักตัวหนึ่งเหอะไอ้1ใน6ตัวเนี้ยได้โปรดละ multi ที่2นะครับผม ซัมวันดักเน็ตก็ได้ใครก็ได้ตอนเนี้ยขอร้องล่ะ
パーティーメンバーの
มีไหม มีไหมสักนิดสักหน่อย ไม่มี ไม่มี โอ้ยชิบหายละ ชิบหายแล้ว3 ปีเกมนี้ทำไมมันให้อย่างนี้กับผมวะเฮ้ยชิบหายแล้ว กูกินแห้ว กูแห้งกูเกลือโอ้โหไม่เงยเกลือขนาดหนักซะด้วยนะครับ ชิบไก่แล้วทำไงดีนี่ อ้าว multi ที่3ดีกว่านะครับผม ขอสักตัวเถอะจริงๆมันต้องได้แล้ว ขอร้องล่ะ
冒険があなたを待っていますよ。
มาลุ้นกัน อยากได้ใครสุดอยากได้เซโล legendary เว้ยและใจผมเซโล legendary เนี่ยอยากได้มากนะมีโอเค2ตัว มาลุ้นกัน2ทีดีกว่านะครับผมจังหวะนี้
狙った。
มีตั้งลุ้นตั้ง2ทีกูขอร้องต้องเป็น legendary สักตัวหนึ่งหนึ่งใน2ตัวเนี่ย ได้โปรดนะมึงห้ามเกลือนะโอ้แล้วเกมมันแหลกๆอะไรกันวะเนี่ยเกมมันค้างๆนะครับอ่ะมา ขอร้องนะ legendary สักตัวหนึ่งจริงๆเซโล legendary ยิ่งดีเลยนะครับ มา ขอเซโล legendary ได้โปรดละเกม นะ ดัต legendary โอเค ผมมีเขาแล้วยังวะผมจำไม่ได้นะครับผมแต่ก็ได้ถือว่าได้หนึ่งใน legendary แล้วมาแล้วนะครับผมก็โอเค ผมมีเขาอย่างวะกูจำไม่ได้เนี่ยแม่งไงลืมไปแล้วได้ว่ามีหรือยังนะครับ อีกตัวหนึ่ง
このスバ
ยุนยุน โถ่เอ้ย
水辺でのんびりしたいな。
มันมียุนยุน legendary อยู่ในตู้นึงนะเว้ยถ้าเป็น legendary จะดีกว่านี้นะครับผมแต่ยุนยุนโอเอซิสก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะ อ๋อโอเคผมมีดัต legendary แล้วนะครับผมโอเคมีแล้วก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้มาปลด skill เพิ่ม กูขอได้ไหมเซโล จริงๆ multi ที่4กันเลยดีกว่านะครับผม ไป โอ้ยลูน่า คุณลูน่าครับทำไมมันเกลือจังอ่ะเฮ้ย โอ้โห
これ。
แม่งเอ้ยไม่มีอะไรเลย และค้างอีกแล้วในเกมกูมันจะเฟกเอาอีคุณให้ไม่ได้อีลิทให้ใครให้ใครจะให้ใครกับผม
この
อิริกา
まだ
legendary อิริกาผมมีแล้ว
あり
แต่ก็ได้วะเอาไปปลด skill เพิ่มแต่มีแล้วอ่ะดิกูขอตัวละครที่กูยังไม่มีได้ไหม สักอย่างหนึ่งอ่ะโอ้โห สักตัวก็ได้จริงๆ เอามาสุดท้ายนะครับผมกับตู้นี้นะเปิดไป5 multi เลยในคลิปนี้นะครับก็เปิดกันเยอะอยู่พอสมควรเลยอะไป เนี่ยจะได้ไหมเนี่ย <laughs> ขอร้องนะ ได้โปรดอ๋อ
険者ギルドへ。
โอ้ย ในคลิปนี้เรียกได้เลยว่าผลประกอบการไม่ค่อยดีนักนะครับ เพราะว่าได้ตัวซ้ำทั้งนั้นเลยนะครับผมคือแม่งซ้ำกันแทบทุกตัวเลยนะครับ โอ้โห แม่งผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือกูอยากได้ตัวใหม่อ่ะ you know คือตัวใหม่อ่ะจะได้จัดทีมได้เพิ่ม แต่กูได้ตัวซ้ำ